มาส่งขาใต้ก็เขาในช่องย <c oughs> ูทูปกูก็เมือไในเอ้าขามาสาง Gmail จีเมลวจอมกันในแคนนอนผ่าลายไปมอสร้างอ่าผ่าลายไปมอเฮ็ดไหนเอ้าขามาสร้างกว่าจอมกันเฮ็ดกว่าจอมกันในแคนนอนอ่าออนดังสูดเข้าเด็กเขาวกว่าดีอ่าดีดีในในแคนนอน เดี๋ยเขามาดิในอ่าเยอก็มันเดือดมีเขาจะเตียมไม่อันนี้ค่เป็น Gmail นีน่ยนาจ Gmail เฮาด้สร้าง Gmail เขาจะเตียกเขากว่าดินในเนย่ะเนเดี๋ยเขามาีิไหนเอาเพราะว่าเฮาคาไปมี Gmail ในเพราะว่าเฮาค่ไปมีเฮาคาไปย้ำสร้างสี่ปอกในมันก็เดืมขึ้นนาดินในมากเลย่นออันนี้ใน ที่หางดีในในราคาอาเฮดไว้หางวงกลมสีเหลืองในอันนี้เขาในทางไว้เย้าอ่ะอะาในทางไว้เย้าในราคาก็ใส่แค่ห้างราคาไปเป็นจังไหนเย้าในขนนาร้างจีเมีอันนี้ก็อันตั้งแต่างในก็เป็นเปิ้ลส่งข้อความมาในชั้นในเป็นเป็นส่งข้อความมาในจีเมี Gmail หลายๆในาัในขนาอันน้ก็เป็นส่งมาในจีเมี Gmail. อ่าเพราะว่า,วาเฮาค้าใครอบกันใครรัดดอกกันในจีเมีในเฮาค้าก็อ่า เตรียมส่งหากันไรในแชนอนาจีมิวในมันก็ลงยาลงยาหนาในแนแนมังปงมาแล้วว่าเพราค่ะแต่สัมักเฟซบุ๊กแนไหนก็ขคเอากรสมัครไรเอาก็สร้างไรขาคสมักเฟซบุ๊กแนเพราะวขาคาเจหมายโพงเจอเบอร์โทรของเขาในมังบปกมาแล้วขาคใครไลน์หมายพงใครเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เขาไหนก็เไลน์กว่าก็เฟอันกาว่ามังบปกมาแล้วขาคาเจ้าผมไลย่อในแนเนะแต่เพราะว่าขาคาเจจีมสมัครไหนเจจีมสร้างไหนขาคา ขึ้นเอา Gmail เฮาใส่เข้าว่าขึ้นไหนเฮาคักอ่าเฮาก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ในอ่าแค่เปลี่ยนอ่อเบอร์ใหม่ในเหม p h o n ใหม่ในนะคับก็ใช้ Gmail เฮาส่เข้าว่าขึ้นเฟซเก่าเฮาไล่กําเลีวในคั่นเนาะอําว่าได้ว่าอ่าได้สร้างเอ่อเช่อง YouTube ในอันนั้นก เวลาเขายามเขากับคุยปานคุยธนาคารได้มังบอกมางปไรเขาก็ได้ถามเมาว่าส่งมีจิเมีเนี่ยว่าเขามีเขาก็ปันเขากว่ามังบอกมางไรมีลองไอ้สั่งหนเขาก็ได้ส่งข้อความมาในจิมิวเฮาหน่อยกันเนาะอันนี้ก็เป็นจิมิวที่เขาส่งมาในส่งข้อความมาในจิมิวเฮาทั้งเสียงทั้งหมดหน่อยกันเนาะก็เตี๋ยเขาด้วยอะไรกันเนาะเพราะว่าเขาได้สร้างในอันดับที่หนึ่งเขาก็ได้ เตะเข้ามาดินในในขอนอนเพราะว่าเตี้ก็เขาได้มันก็เต็มขึ้นแคบหางโตเจ้าก็มาจากไหนในขอนอนมันก็เต็มขึ้นทางอ่าเป็นวงวงวงกลมเล็กๆในขอนอนเท้าขาเขาเตี้ยเข้าก็ไดินในในขอนอาเพราะว่าเตะเข้ามาเย้าในมันก็เต็มขึ้นมานาจางไหนในขอนอนอ่าอันนั่นๆจิมิโอคาเขาสร้างไว้อ่ามีไว้หลายอันอยู่ในขอนอน ถ้าก็มีไว้หลายอันอันนี้ก็ใจจับคือในขนมเขาสร้างไว้หลายอันอันนี้ก็จะเป็นสมชายในขนมสร้างไว้มีไว้สองอันในขนมเพราะว่าเขาค้าที่สร้างเขาสำเร็จเข้าได้แล้วในอันนี้ก็เขาค้าสร้างใหม่ๆในขนมเตรียมเข้าใดมนเดี๋ยวมีหางหางแคบหางของหางกวนไว้เห็นไหมว่ามีหางหางบวกเนาะหางบวกหางหางบวกหางบวกในขนมเดี๋ยวมีหางขีดจังไหน เดี๋ยวเขาขาเกาะเตี้ยเขาปัดดนในในขอนอนเนาะพอเตี้ยเขาไปัดดินในยาวมันก็เด็กขึ้นมาเชิงไหนนครับเนาะเดี๋ยวก็อันนี้เตี้ยเขาสร้างดิแล้วก็ไล่เด็กข้าเด็กเตี้ยเขาปสร้างไปอาดินนใครับเนาะที่คูกเกิ้ลในในขอนอนเขาขาเตี้ยเขาปัดดินในนะเตี้ยซ้อมกันคาดอ่าอันนี้ก็มันก็เด็กขึ้นเด็กขึ้นมาบ่เขาใส่รหัสผ่านอ่าพวงเขาไว้ใส่รหัสผ่านโทรศัพท์เขาไว้นในกันเขาก็ดใส่รหัสผ่านเขาก่อน สั้งไก้เขาก็แทงในขั้นนอกอันนี้ถ้าสร้าง chimio ในเดลไรเจ้าเน็ตในขั้นนอกเดลไรเจ้าเน็ตบอมมิเน็ตก็จะสร้างอะไรอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์พวกเขาค่ใครเขาก็อันเก่ามันในขั้นนอกครันเขาก็ได้สร้างใหม่เขาจะเดลไรเตี้ยเขาก็ได้เลยในขั้นนอกเตี้ยเขาตินในในขั้นนอกเขาก็เฮ็ดอันใหม่ในขั้นนอกสร้างอันใหม่เฮ็ดอันใหม่ในขั้นนอกเตี้ยเขากว่าอ่าอันนี้มันก็เตรียมไม่ว่า สำหรับตัวเองว่ะเพื่อจ <Darwin> ัดการธุรกิจของชั้นเนี่ยว่ะอ่าฮ่าฮ่าเขาได้เอาอันที่หนึ่งในาณะจ้างเฮ็ดไว้บนดาตัวเจ้าเก่าในคณะเตะเขากว่าอ่าเด็กขึ้นมาให้เขาใส่ซื้อเขาใน่ยคาะซื้อในเดี๋ยวใส่เป็นภาษาอังกฤษใน่ยคาะอ่าใส่เจ้าคือก็ใส่ในเนาะใส่ภาษาอังกฤษคารีเดียใส่ว่าคืออ่าอ๋อ เอออันนี้มาให้หเลยโจมคือไหนกันออกเนะอ่าปอจมคืออ่าเบ่เเออเออายอดีฮะแสมน้ำสก,กุล น้องสกุลกําหนำหนำไต้เขาก็มีนี่กันเนาะกําหนำหนำไต้เขาก็เตรียมมีเพื่อเขาก็ก็มีก็รูบอันไห้ออกขึ้นก็รเพื่อบอกตั้งใจก็เขาก็ใส่คือเลยหาเหแนวเนาะหาเห้ไหนเล้วเต็กว่าเตกสีเขียวตรงใกนเนาะมันเดี๋ยวเตไม่หดถัดไปนี่เนาะแล้วาเข็เตกถัดไป ไปเอาก็อ okay? ันนี้ก็เขาได้ใจเขาใส่วันเหือนปีเกิดในขนมเนาะถ้าว่าเกิดวันอ่าเด็กพิษเด็กพิษให้เอาเสริมวันเหือนปีเกิดอันนี้ก็เป็นวันเกิดอันนี้ก็เป็นเหือนเกิดอันนี้ก็เป็นปีเกิดเท่าในขนมไปเ้าก็ช่องนี้ก็เข้าขาเกิดวันอีสานเออเข้าขาเป็นคนใจคนยิ่งหน่อยเขาดูใจเขาใส่ขนมเข่าขามาใส่กระต้มันวันเกิดวันที่สองเนี่ยเขาจ้ามใส่กระด้วยจังเล่นขนม ใคใส่ปรจจอมหนังวันเกิดเท่าเต้ยไรใครใส่ก็อะไรในคณะนี้ก hey. ็ข้าก็ใส่ก็เล่นแล้วก็ในคณะอ่าล้าขาก็มาเลือกอันนี้ขาเกิดเือนแรกเลือนที่หนึ่งที่สอที่สามก็เลือกอะไรในะอ่าเขาเลือกอันนี้แล้วก็ข้าก็เลือกปีเห็นฮงเก้าปักดสิบเก้าในะจ้าใส่กต่จังไหน อ่าให้เราคาเสิร์ปีอังกฤษคับนะปีปีค,คริตในขนมอ่าเป็นผู้ชายในเป็นผู้หญิงอ่าอันที่แถวที่หนึ่งนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงแถวที่สองก็เป็นผู้ชายแล้วก็ไม่ต้องการตรอบอกําหนดเองเอออันนี้ก็มันจะหนวแถวที่สามก็เขาใครตอบนี่ก็เปลี่ยนทั้งแถวที่สามนี่ก็เขากําหนดเองเออคำพองคำใครว่าเป็นผู้ชายเป็นญิงนะเป็นเออมันคำพองก็มีเกย์มีกระเทยมีมีทอมเจ้านนุนในเนาะเขาค่คาได็กคาเป็นกุญแจเต็มตัวเขาตีกีก้ญแจในขนเนาะ เตี้ยกดีกับเฮ็ด้วยอ่าเนี่ยก้นใจเนี่ยขึ้นมาเยาเพราะมันขึ้นมาเย้ยาเนี่ยเนะาะขาก็รดเตี้ยเข่ากวาแท่งดีในนะฮะดีกับเนี่ยดีดีสีเขียวเขียวต้องใจน่ค่ะนะอันนี้มันเฮไว้ดีเตี้ยเมันจะเฮไว้แต่ว่าวมุงหันอยู่ที่เนี่ยถัดไปเตี้ยกดีสีเขียวต้องใจแน่ในขั้นนาองเตีนะนะเย้ยเขากวาอ่าไปแล้วก็เตี้ยขึ้นมานานแน่ในขั้นนาอพอขึ้นมานานแน่เย้าใน อันนั้นมันเดช่วยเขาเลือกชิมเยี่ยวเดียนเขาตั้งมื่อไก่ใน่เขาตั้งอันแล้วเขาสร้างอันแล้วเป็นแถวเป็นแถวที่หนึ่งห้าแถวที่สองห้าเนข้างนอกอันนี้มันเดมีไว้สามแถวเด๋มีวงกลมให้นะแถวแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามอ่าเพื่อก็เขาสร้างใน้เป็นอันแล้วในข้างนอเป็นอันที่หนึ่งห้าอันที่สองในขนอกอ มันให้เขาเลือกในคนะอันคาซ้างมืไก่อน่ายอ่ามันเปลี่ยนอันแถวที่หนึ่งในขนะอันแถวที่สองในมันก็ได้กเฮ็ดออกมาจื้อมันใครเหมือนเหมือนกันแต่มันก็มือนใที่คาซ้างในคนะมันก็ถามเขาว่าอ่าอันเขาเฮ็ดในมันเปลี่ยนอันเลือกในคนะเพราะว่าเขาเขาเฮ็ดกว่าเขาสร้างมากห่ยเขาอยากไปเลือกอันเดียนเทหมอนไรร้างนั่นในคนะอันนักนั้าเลือกอันแถวที่หนึ่งในขนะเป็นเดียนคาซ้างมือไก่นั่นในคนะคาเฮ็ดมอไก่หน่ายในขนะ เพราะขาวขาเรือเย่าๆนี่มันก็เด็ขึ้นสีเขียวมาตั้งแต่เนี่ในขนนต์แต่ขึ้นมาตั้งสีเขียวตั้งแต่วามื่อข้าขเกเตเขามาในขนนเตะเขามาในมันจใส่หลาผ่านในใหมายลับของเขาในขนนหมายลับอีจีมิของเขาในขนนหมายลับของเขาในข้าวขาเาด้ใส่ดังตั้งตลีกละตั้งตังตุลีกละตั้ง ตั้งหนึงอนั่นกันเนาะตัวเเลยตั้งหนึ่อามเอาคาคส่หนึ่งเลขหนึ่งถึงหนึ่งถึงสิเลขเศูนยขขังซในบ้าไหนกันนะให้มีให้มีตั้งตัวเลขให้มีตังตัวเลขยตั้งตัวเลขไกันเนาะตั้งหมายหมายนับนี่กันเนาะลาผ่านแล้วก็มนก็เท่าคาใส่เจียเอาคาใส่แบบ เะครับา่ะใส่ต้องง่ายๆนในกันเนาะเขาก็ขึ้นใส่เป็นตัวหนังจีเข้ามาไกลก็ไลนในกันเนาะครับเมื่อกันในข่ะหนังใส่จีว่าใจจอมนะเนาะเอาคาะหนังใส่จีว่าจอมคือนในกันเนาะจำไหมครับก็ใส่ j o จอมอเค j h y จอมมันไปเยอะกวับมันก็ให้เราใส่บ้าน หมายนับเลยนะหมายนับเนี่ยเขาก็จะใส่ใส่มันจะหนังต้องง่ายๆก็มันจะหนังอดีตการเสิร์ฟวันปีเกิดนั่นกัน,นเนาะพฤติกรรมเสิรนั่นด้วยเนาะแข้งก้าวไปแปดสิบเก้าเตีเ้ยบถัดเตี้ยวก,กว่าแท่งนะข้างน,น,น,นอก อันนั้นมันก็ให้เข้าแสววิดีโอข er ้อความในรหัสผ่านคนลืมมาอัน <draining> นั้นก well, so. ็เป็นยงห้างในคอนโดเข้าขาก็เตี้ยคำกว่าไรเนาะเตี้ยคำกว่าดีไหนเขาขาก็เตี้ยคำกว่าดีไหนแลาวมื่อไหในคันไดเตรียมอังาะเตรียมจอมคือเปลี่ยนไก่เอ็มจอม จองคืออันนี้อันนี้ก็จิมิวเขาก็คืนมาเยครับเนาะอันนี้ก็มันก็เป็นของเขาเยครับเนาะแต่ว่าพอเขาเขาสร้างเลยเขาเขาขาต้องต้องตวงไวในครับเนาะหมายลับของเขาในเนาะรหัสผ่านของเขาในมันลงใหญ่หนาเนี่ยครับเนาะพอเขาก็เอาก็สร้างเอาก็สร้างอีสังเสริมว่าเขาก็ได้ไรมังโองมังลาเขาหลุดไรใส่เลยหมายลับมันพอเขาลืมหมายลับมันไหนก็มันก็อ่ามันมังโองมังลามันก็มีปุ่นควันสังเนี่ยก็มันก็เป่ามันก็ มีประโยชน์ส right mm ั hmm. ่งในนาะอันนี้ก็จ mm ีม hmm. ิลของเขาก็อันตั้งอันตั้งแถวตั้งใจก็น่นะเพราะว่าเขาขาจะเตียมใสนขณะขาเขาจะเตี้ยสีเขียวตั้งใแน่เตี้สีเขียวตั้งใจในกว่าแทงในขะอันนี้ก็เขาก็จะเตียมอีสั่งอีสิงเจ้าเฮืดอีสั่งคนเนาะเขาก็จะเี้ยยอมรับเตี้ยอมรับะครัะเนาก็ไปยอรเตี้ยดีสีเขียวตั้งใจในขะ เตกที่สีเขียวสีเขียวด้านตาข่ายขวามือนะะี่ครับเนาะเตจที่สีเขียวนะะี่เนาะอะ่านได้ค่ะเตจดีได้คับฉันยอมรับนะะี่ค่ะเป็นนโยบายของเขาเนะะีนะะ่ยครับเนาะอ่าป้ายก็อ่อนหนะะึ่งครับเด็ดมันเด็เดเทืงอิดๆน,ะะนะะีนะคะ่ครับเนาะแล้วก็เตจเขาก็ดีใน อันนี้ก็เย่าเย่าในคณะอันนี้ก็เขาก็สร้างเย่าเย่ามันก็มาขึ้นหนาเก่ามันเย่าเขาก็อ่าสร้างเยา่าเย่าในคณะกำไรข้าวขาก็เตะเตี้ยเขาก็ต้วยด้วยขึ้นอ่าวาสองมันเตะไปไล่ห้าในคณะที่ข้าวขาสร้างเมืันก็นื่นจงังจีมิวเขาจังมันไปขึ้นมาห้าในนาพวงเขาในคณะ เาก็เจ๊เขาที the ัยนใน้กยในข้เนาะเขามีหลายอันเสร็จได้ก็เขาต้องเจ๊เข้ามาด้วยทีนไหนก้อยใน่้าอเพราะเขาขาเจ๊เขามาด้วยทีนัยนยาวในเ๊ทีนนออกมาทีันอันนี้ก็ดีเปลี่ยนอันค้าใจอยู่นัครึ่งใจ้ ชิมีวันหนเขาวันนะัเคืองดีค่ะจะอยู่ในในขั้นองเอเตี๋ยวออกขั้นกลางหนึ่งนะคระับอ่เตียวเข้ามาที่ไหน ก็เอาเขาคาอ่ออันไหนคตัวที่ไหนในคณะอันไหนก็เข้าคาเฮดเยี่ยวเยี่ยวในคณะเดียงคาร้างกว่าเมื่อไกลในในคณะมันได้เด็กขึ้นมาแทงตั้งแต่กมันในในคณะเออเมเรีวในคาหมีว่ายเอสามอันในคณะอันไหนก็เป็นอันที่สามอันไหนก็เป็นอันที่สองอันไหนก็คาร้างเป็นอันที่หนึ่งเดียงคาเจ้าในคณะเออพอเย่ก็เพราะว่าเขาคาเคยไล่เขาคาเครตัวนานแล้วในเขาคาก็เเตี้ย อาเตี้ยเขากว่าอันตั้งเต้นี่นะครับเนาะอ่าครับขาเขาด้วยข้อความที่เปิ้ลส่งมาในช่องเลยนะครับเขาถึงเตี้ยเขากว่าที่ข้อความที่เปิ้ลส่งมาด้วยอันนั่นมีสังพองนะครับเนาะเตียเตี้ยเขาด้วยอันนั้นอันเตียเขามาในแน่ัครับก็เป็นจะเป็นข้อความที่เปิ้ลส่งมาใน Gmail เ o านะครับเนาะมันก็ได้ส่งมาในแนั้นจะเป็นเจ้าไหนนะครับเนาะอันนั่นในคำเลยให้ส่แคบทางไว้เนี่ยมันก็ได้เป็นเจ้าไหนนะครับเนาะนะครับมันจะขึ้นมาหางตัวไหนนะครับเนาะ อ่าเพาเขาขายเตี้ยเขาด้วยขึ้นเนี่ยเขาได้ขึ้นมานาในคเขาได้ใจ้ขึ้นอันเก่าเนี่ยก็เนาะเดี๋ยจ้เรียนมีแค่ภาษาในนะครับเจ้าเขาในมันก็ได้ขึ้นมานาจิมีวันในนะครับหน่อยอันนี้ก็เย้าโตหรีงามในครับเนาะยพอเราไปมีชีเมียวไปมอสร้างอ่าไปมอเฮ็ดเอ่อใครมีใครสร้างเนี่ยก็อันนี้ก็อ่าเฮ็ดจอมไรในครับเนาะยพอเราเอามปองใสอ่าเฮ็ดอําอ่าเฮ็ดอําเย้วเฮ็ดอําเปลี่ยนเฮ็ดเอ่อมอเนี่ยก็ อ่าคอมเมนต์มาอะไรใไนคะเนนอถามค้ามาอะไรใไนคะเนนอเออเหมยสูงค่า